ระบบแรกมีไฟ line กับ neutral ส่งเข้ามานะครับ แล้วก็มาเก็บไว้ที่ capacitor สี่ร้อยโวลต์ไอ้สี่ร้อยโวลต์นี่ส่งมานี่นะครับ ส่งมานี่ก่อน พอได้เสร็จ พี เอฟ ซี ทำงานเป็น อ่า สี่ร้อยโวลต์ up ขึ้นเรียบร้อย ก็ส่งมาด้านนี้นะครับ ด้านนี้ทำงานได้เสร็จสรรพสมบูรณ์นี่ หม้อแปลงตัวนี้มันก็มีกระแส ข้ามมาด้านนี้นะครับ ข้ามมาด้านนี้ ด้านนี้ก็เป็นไดโอด ก็ส่งออกไปนะครับ ส่งออกมา ส่งออกมาที่สายเส้นนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อ่า ก็จะไม่เสร็จในครั้งเดียวนะครับ พอส่งออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ส่งมากส่งน้อยเท่าไหร่ก็ผ่าน opto ตัวนี้มานะครับ
โอเคครับ เรามาลงมือซ่อมกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ต่อลายต่อลายนะครับ อันนี้ลาย อันนี้ neutral เข้าสู่ระบบนะครับ ส่วนเขียวๆตรงนี้นะครับ สองตัวเนี่ยมันเป็นฟิวส์นะครับ แล้วเราก็ต่อหลอดไฟเข้าไปเลยนะครับ นี่นะ หลอดไฟ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ต่อทำไมนะครับ ต่อกันมันระเบิดนะครับ เผื่อมันมีอะไรช็อต ตอนนี้ ผมถอด อ่าตัว MOSFET ออกนะครับ ชุดนี้นะ อันนี้ชุด พี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ชุดนี้ชุดที่สองนะครับ ก็คือชุด อ่า Half Bridge Converter นะครับ แล้วก็ถอด ไอ ซี ออกนะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า ตัว bridge ไดโอดมันช็อตนะครับ ตัว bridge ไดโอดนี่จะช็อต แต่ว่าผมไม่ถอดออก เพราะว่าผมจะให้เพื่อนๆดูว่าการที่เรา ยังไม่เช็คแล้วเราต่อหลอดไฟเนี่ย ถ้ามันเกิดมีอะไรช็อตนี่ หลอดไฟมันจะติดไหม แล้วว่าเราจะเช็คยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเช็ค ตัว ไดโอด bridge ในปริ้นก่อนนะครับ เวลาเราเช็คนี่เราตั้งมิเตอร์ R คูณหนึ่งนะครับ R คูณหนึ่งนะ เวลาเช็คเนี่ยเราก็เช็คขากลางนะครับ ขากลางนะ เดี๋ยวผมเอาตัวตัวอย่างประกอบให้นะครับ อันนี้ผมซื้อมารอแล้ว พอดีผมใช้มิเตอร์ตรวจตรวจในเบื้องต้นผมก็รู้ว่ามันช็อตแล้วนะครับ แต่ว่า อ่ายังไม่ถอดออก จะให้เพื่อนๆได้ดูดูหน้างานจริงนะครับ ดูของจริงนะครับ ตัวไดโอด bridge เนี่ยตรงกลางนะครับ มันจะเป็นไฟกระแสสลับ ซึ่งผมทำมาหลายคลิปแล้ว ผมก็จะพยายามย้ำๆไปนะครับ อ่าตอนนี้ผมตั้งคูณหนึ่งนะครับ อ่าถอดเลยนะ จะมองเห็นหรือเปล่า อ่ะประมาณนี้นะครับ ตรงกลางนี่เขาจะวัดไม่ขึ้น จะตั้ง R คูณหนึ่ง หรือจะเป็น R คูณสิบก็ได้นะครับ แต่ผมตั้งที่คูณหนึ่งให้เห็นนะ ขึ้นนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับ ขึ้นนิดๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะครับ เนี่ย เนี่ยตัวที่มันใช้ได้นะ ตัวนี้ เราจะ แล้วจากนั้นเนี่ยทุกขานะครับ เราจะสลับแล้วมันจะวัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ กับขานี้นะ ขานี้ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ขาไหนก็ตามนะครับ ยกเว้นคู่นี้ คู่ตรงกลางจะต้อง ตัวมันเองสองตัวเนี่ยจะวัดจะวัดกับตัวมันเองเนี่ยสองข้างตรงนี้มันจะวัดยังไงก็ต้องไม่ขึ้นอันนี้เราจำอยู่แค่นี้นะครับนอกนั้นขึ้นตลอด อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ อ่า พูดมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูแนวของจริงอ่ะของจริงคราวนี้ ของจริงตัวนี้ครับ วางอย่างนี้เลยนะวางให้เพื่อนๆเห็นลักษณะอย่างนี้เลยนะ เนี่ยมันมีสี่ขาอย่างนี้เลยนะครับ ตามนี้นะ วัดตรงกลางนะครับเนี่ยมันขึ้นนะ สลับปั๊บมันไม่ขึ้น ถ้าสลับแล้วมันไม่ขึ้นก็แสดงว่ามันใช้ได้ครับเนี่ยมันใช้ไม่ได้มันช็อตครับ ช็อตร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแล้วก็ วัดให้เพื่อนๆดูนะครับ เอาด้านข้างนะคราวนี้ ด้านข้างมันก็ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างสลับไปสลับมาขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอันนี้ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง สลับอย่างนี้มาข้างมาข้างนี้เมื่อขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง จะมีอยู่ขาข้างเดียวคู่เดียวตรงกลางที่สลับยังไงต้องไม่ขึ้น อันนี้ช็อตร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อ่ะคราวนี้ รู้แล้วว่าช็อตแต่จะยังไม่ออกอ่ะเสียบไฟเลยครับคราวนี้ อ้าว สามสองหนึ่งปึ๊ดติดนะครับเพื่อนๆเห็นนะ หลอดไฟติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่นะ อ่าปิดใหม่นะ ปึ๊บ สามสองหนึ่งเนี่ยติดติดก็คือช็อตครับสว่างมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาไดโอดบิดตรงนี้ออกนะครับตัวที่มันช็อตแล้วก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ตัวเสียนะครับ อ่าตัวเสียนะ ตัวเสียเนี่ยมันจะช็อตช็อตขากลางนะครับมันจะช็อตขากลางข้างหนึ่ง เนี่ย มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ เนี่ยขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ตัวดีมันจะไม่ขึ้นเลยนะครับอ่ะเราไปวัดในวงจรคราวนี้วัดในวงจรก็เหมือนกันนะครับ อ่ะลองดูนะครับ วงจรลักษณะนี้นะวางนี้นะครับ เนี่ยผมวัดในวงจรแล้วนะครับนี่นะ ไม่ขึ้นนะครับสลับนะครับสลับก็ไม่ขึ้น แต่ตอนที่ตอนที่เราวัดนะมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับเนี่ยอันนี้ไม่ขึ้นนะครับอันนี้ขึ้นนะ อ่าส่วนด้านข้างมันก็ขึ้นธรรมดาขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างปกตินะครับแต่มันก็เสียได้นะครับก็ต้องเราก็ต้องเช็คด้วย ด้านนี้ด้วยก็ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง เราจะสลับยังไงก็ช่างนะครับมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง อาจจะขึ้นอาจจะไม่ขึ้นก็แล้วแต่เขานะครับแต่ตรงนี้ห้ามขึ้นเลย ตรงนี้ห้ามขึ้น เนี่ยตรงนี้ห้าม โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ คราวนี้ลองเปิดไฟเข้าไปนะครับมีหลอดไฟนะ อ้าวพร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่ง มันแวบเดียวนะครับโอ้ยกล้องเต้นไปหน่อยนะครับ มันแวบเดียว อ่า ไม่ติดละนะครับอ่าสาม สอง หนึ่ง เนี่ย โอเคไม่ช็อตนะครับ ตอนนี้เสียบไฟเข้าไปเรียบร้อยจับไม่ได้นะครับจับไม่ได้เพราะว่า C สี่ร้อยโวลต์นี่มีไฟเรียบร้อยแล้ว ระบบ switching นี่ยังไม่ทำงานนะครับตอนนี้ถ้าไม่เกิดผิดพลาดอะไรในไฟทั้งหมดมันจะไหลเข้ามาที่ C สี่ร้อยโวลต์นะครับ ก็ มันจะทำให้ดูดเราสองมิเตอร์เราจะพังถ้าเอามิเตอร์เข็มไปไปวัดนะครับเอาลองวัดดูนะ C สี่ร้อยโวลต์ C สี่ร้อยโวลต์อยู่ขั้วนี้ครับ อันนี้ขั้วบวกอันนี้ขั้วลบนะครับลองดูที่มิเตอร์นะครับ เนี่ยสามร้อยกว่าโวลต์เลยครับเห็นไหม อ่าลำบากเนาะ อ่าเนี่ยครับสามร้อยกว่าโวลต์เลยครับ สามร้อยกว่าโวลต์สามร้อยหกโวลต์มันจะค่อยลดลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้อง คลายประจุนะครับถ้าเราจะซ่อมเราคลายประจุถ้าเราจะวัดอะไรนะครับ โอเคผมไปคลายประจุนะครับสังเกตที่หลอดไฟนะ มันจะแวบขึ้นไหม สาม สอง หนึ่งเนี่ย มันไม่แวบเลยครับมันสว่างเลยล่ะ นี่ไฟนะครับไฟสามร้อยกว่าโวลต์มันเก็บอยู่ที่ C สี่ร้อยโวลต์ ก็เรียบร้อยครับตอนนี้ ไฟมาถึง C สี่ร้อยโวลต์นะครับแล้วก็วิ่งมาถึง ไอ ซี พวกนี้น่าจะวิ่งมาถึงแล้วนะครับ คราวนี้มาดูเหตุดูผล หลักการนะครับหลักการที่เราจะซ่อม อ่าจะเป็น switching ก็ตามหรือเป็นพวกภาคขยายเสียงอะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับ ชุดที่เป็นชุดขยายกำลังชุด power เขาเรียกเนี่ยชุดพวกนี้เราจะต้องถอดออกก่อนนะครับถอดออกก่อน เพราะว่าหนึ่ง ถ้าเราไม่ถอดเนี่ยไอตัวพวกนี้มันอาจจะช็อตอยู่ นะครับสอง อ่าบางทีเนี่ยพันเนี่ยมันผิดรูปแบบมามันมีตัวอะไรที่ทำให้เกิดเกิดความผิดพลาดอยู่มันอาจจะส่งสัญญาณมาให้ตัวนี้ระเบิดขึ้นอีกรอบนึง ไอ้พวกนี้ระเบิดอีกรอบนึงก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องถอดออกนะครับ คราวนี้ตัวที่ผมถอดออกสองตัวเนี่ยก็เสียไปตัวหนึ่ง MOSFET ของ พี เอฟ ซี นี่เสียแต่ว่าชุดชุด half bridge นี่ไม่เสียไอ้สองตัวนะครับไม่เสีย ส่วนตัว MOSFET นี่เสียเรียบร้อยเปลี่ยนไปแล้วนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาวัด MOSFET กันนะครับ MOSFET นี่ก็ วัดสามขาก็ไม่ไม่ยากนะครับ เอา เอานี่วัดก็ได้นะครับเอานี่วัดก็ได้ วัดแค่ช็อตไม่ช็อตนะครับ อ่ะฟังเสียงนะครับ เพื่อนฟังเสียงนะ ตัวนี้ตัวช็อตตัวที่เสียนะครับเปลี่ยนออกนะ เนี่ย จะวัดได้โอห์มปี๊ดธรรมดามันจะง่ายครับ ตัวไหนมันก็จะช็อต ช็อตหมดเลย ส่วนตัวดีนะครับตัวดีนะ ตัวดีมันจะวัดอะไรก็ไม่ขึ้น เนี่ยวัดอะไรก็ไม่ขึ้นนะครับ วัดขาด้านนี้ก็ไม่ขึ้น เนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่ถามว่ามันขาดไหมมันก็มันก็ไม่จบอีกเราก็ต้องใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ส่วนมากผมก็ใช้มิเตอร์เข็มมันก็จะจบในครั้งเดียว มิเตอร์เข็มเราก็ตั้ง R คูณหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ R คูณหนึ่งเหมือนเดิม เราดูที่เข็มนะครับ เข็มขึ้นอย่างนี้นะ อาจจะลำบากมองไม่เห็นแสงนะครับ อ่ะ วัดนะครับ ผมจะวัดขา gate drain source นะครับ ขา drain กับขาซอสนี่มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง เนี่ย ถ้าขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างก็โอเคครับ เนี่ยใช้ได้นะครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ขาอื่นครับคราวนี้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะวัดอยู่คู่หนึ่งที่ขึ้นก็คือขา drain กับขาซอส แค่นี้ครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง แต่ตัวเสีย ตัวเสียมันก็มันขึ้นทุกข้างเลย วัดอัดคู่ไหนก็ขึ้น วัดยังไงมันก็ขึ้น มันช็อตเรียบร้อยนะครับ นี่นะ ก็สรุปแล้วในเบื้องต้นนี้ก็คือเสียไดโอดไปสองตัว อ่า ไดโอดไปหนึ่งตัว แล้วก็ MOSFET คู่นี้นะครับ คู่นี้เสียไป อันนี้ก็เป็นไดโอดอีกตัวหนึ่ง ไดโอดตัวนี้ก็ อ่า ลืมวัดให้ดู มันก็ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเหมือนกันครับ อ่า เป็นไดโอดธรรมดานะครับ เนี่ย ขึ้นข้าง ไม่ขึ้นข้าง ขึ้นข้าง ไม่ขึ้นข้างนะครับ ก็จากนั้นถามว่าเราจะทำไงต่อ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้เราก็ต้องมาเช็ควงจรนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ ไอ ซี เนี่ย ผมจะพาเพื่อนๆเช็คแต่ละขาว่ามันมีไฟมีโวลต์มาไหมนะครับ แล้วก็จดไว้ก่อน โอเคครับ หลังจากที่วัดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูในวงจรนะครับ มันจะมีไฟทั้งหมดอยู่ สามขานะครับ สามขาก่อน ก่อนที่เราจะใส่ ไอ ซี นะครับ จะมีจุด มีเทคนิควิธีการนี้อยู่นะครับ ไอ ซี เบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้นะ ย้ำหน่อยนึง เผื่อเพื่อนๆได้ซ่อมนะครับ ไอ ซี เบอร์นี้นะ ที เอ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก ที นะครับ ขาที่ผมทำการวัดคราวนี้นะครับ หนึ่งจะมีขาสองนะครับ ลำดับแรกนะครับ ขาสอง ขาสองนี่เขาจะเขียนเลยว่าเป็น main main voltage นะครับ input external นะครับ ก็คือจะเป็นไฟมาจากข้างนอก ถ้าไม่มีขานี้มา ไอ ซี ก็จะไม่ทำงานนะครับ อันที่สองนะครับ ขาที่สองคือขาสิบสอง ขาสิบสองนี่เป็นไฟหลักอยู่แล้วนะครับ ที่เขาจะเขียนบอกเลยว่า ชุดนี้นะครับ ขาสิบสองเนี่ย เนี่ย เป็น internal high volt นะครับ start up source ก็คือเป็นไฟชุดแรกที่มา start ให้ ไอ ซี ทำงานนะครับ ขาที่สาม ขาสุดท้ายเป็นขาที่ยี่สิบสี่ครับ ขายี่สิบสี่เนี่ย มันจะเป็นขา feedback นะครับ เดี๋ยวดูวงจรจะเข้าใจง่ายๆนะครับ นี่นะ อันดับแรกคือขาที่สอง ขาที่สองนี่ไล่ไปเลยครับ เนี่ย เมนมันจะมาจากนี้ครับ ไฟจะได้อยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์ แล้วก็ ขาในต่อขาที่สองคราวนี้ขาไฟหลักเลยนะครับเนี่ย อันนี้ได้สามร้อยยี่สิบเก้าโวลต์จะมาจากไฟไฟสี่ร้อยโวลต์เลยครับมาจาก V bus ตรงนี้นะ สี่ร้อยโวลต์เลยนะครับ สามสี่ร้อยวิ่งเข้า ไอ ซี ตัวนี้มันไม่ระเบิดก็เกินไปละ ขาสุดท้ายครับขายี่สิบสี่ ขายี่สิบสี่เนี่ยจะเป็นขา feedback นะครับที่มาจาก V bus ตรงนี้เลยนะครับ จะมีไม่มีก็ตามในวงจรเนี่ยมันจะต้องได้ก่อน สองจุดหนึ่ง โดยประมาณนี้ถ้าระบบเขาทำงานได้เขาอาจจะ boost up ขึ้นอยู่ที่ประมาณสักสองโวลต์หรือ สองจุดห้า โวลต์ เป็น feedback กลับขึ้นมานะครับ อันนี้คือเทคนิคแรกนะครับเทคนิคแรกนะที่เราจะต้องก่อนที่เราจะเปลี่ยน ไอ ซี แล้วต้องมาวัดตรงนี้ไว้รอนะครับผมเคยซ่อมแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นโตชิบ้านะครับเป็นทีวีโตชิบ้าสามบอร์ดนะครับก็เล่นเอาปวดหัวเหมือนกัน อ่ะโดยประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเอา ไอ ซี มาใส่คราวนี้ จะใส่ ไอ ซี เข้าไปนะครับ ก็ มีจุดขาดอยู่จุดนี้นะครับแล้วก็ผมจะใส่ตัวต้านทานเข้าไปตัวต้านทานนี่มันจะเป็นค่าต่ำๆครับค่าต่ำๆค่าไหนเราก็ลองใส่เข้าไปก่อนเพราะว่าตรงนี้เป็นขา E มันจะครบวงจรนะครับครบวงจรที่ขา E โดยประมาณนี้นะครับ ก็ พอใส่เสร็จใส่ ไอ ซี เสร็จเราก็มาวัดพัน ปกติเนี่ยพันมันจะต้องออก จะต้องมีพันตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีมีพันมามาตัวนี้ด้วยแต่จะเป็นลักษณะ อ่าไม่ใช่พันจะเป็นโวลต์ประมาณสิบโวลต์หรือเก้าโวลต์ทั้งขาเกตสองขานี้ ก็จะมีจุดเทคนิคอีกตัวสองตัวนะครับเทคนิคแรกก็คือวัดไฟก่อนนะครับให้ได้ตามจุดนี้ก่อน ถ้าไม่ได้ใส่ลงไป ไอ ซี มันก็ไม่ทำงานนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอา ไอ ซี ใส่แล้วก็วัดวัดไฟที่วัดพันที่ขาเจ็ดนะครับมันจะออกไหม ก็คงต้องใช้สโคปกันดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวใส่ ไอ ซี ก่อน เรามาวัดพันที่ขาเจ็ดกันดูนะครับ ขาเจ็ดขาไหนนะ ดูตามตัวนี้นะครับ อตอนนี้มันจะออกมาที่ ที่ขานี้นะครับขานี้เลยนะผมก็จะวัดที่ MOSFET ขานี้เลยนะครับ แล้วก็วัด MOSFET ขานี้ด้วยขานี้ด้วยนะครับแต่ละตัวนะ ว่ามันจะมีพันออกไหม สิ่งที่เราต้องการในเบื้องต้นก็คือเราต้องการ พันที่ MOSFET ขานี้เป็น พี เอฟ ซี นะครับถ้าชุดนี้ทำงานได้ ชุดนี้ก็จะไปด้วยกันนะครับ แต่ชุดนี้ จะยังไม่ออกนะครับเพราะว่าเขาเป็นความถี่ถ้าไม่ทำงานครบวงจรเขาจะไม่ผลิตความถี่อะไรออกมา ตัวนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองใช้ มิเตอร์วัดดูก่อน ผมพอเห็นนะครับตัวมิเตอร์นะ ตอนนี้ผมเปิดนะครับสาม สอง หนึ่ง เปิดเรียบร้อยนะครับ กาวก็จับที่ C สี่ร้อยโวลต์นะครับ อ่าตอนนี้นะครับจับที่กาว สี่สิบโวลต์นะครับ จับตรงนี้นะเป็นกาวนะครับ ดูที่มิเตอร์นะครับ ตอนนี้ผมตั้ง ดี ซี โวลต์มิเตอร์นะครับวัดพันนะครับ มันได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ เราแทบจะมองอะไรไม่เห็นไม่รู้เรื่องเลยนะครับ อ่าไฟเข้าไหม ไฟเข้านะครับไฟเข้าสามร้อยยี่สิบหกนะครับ ไอ ซี เบอร์นี้นะครับขาสิบสองเนี่ย ไฟจะเข้าที่สามร้อยยี่สิบหกนะครับ แล้วไฟเลี้ยง ไอ ซี นะครับอีกขานึงก็คือขาสองนะครับขาสองจะวัดตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด นะอัพขึ้นนะครับอัพขึ้นแล้ว ไฟ feedback นะครับขายี่สิบสี่ ขายี่สิบสี่ น่าจะเข้าตรงนี้นะครับ ได้สองโวลต์นะครับได้สองโวลต์นะ แล้ว ขา gate ขา gate ของตัว high side นะครับอ่า อยู่ที่เก้าโวลต์นะครับ ไฟเข้า ไฟเข้าที่สามร้อย สามร้อยยี่สิบหกนะครับเนี่ยไฟเข้าขานี้นะ ตัวนี้ได้อยู่ที่ เก้าจุดหก โวลต์นะครับ โวลต์ ดี ซี นะครับจะยังไม่มีความถี่ออกมา เอาขา gate อีกตัวหนึ่งนะครับตัว low side บ้างนะครับตัวนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด น่าจะใช้ได้นะครับแต่สงสัยว่าพันนี้จะออกไหม เราต้องดูที่พันนะครับพันจะออกไหม อาลองวัดเป็น สัญญาณ กระแสสลับดูนะครับ ออกไหม ก็ได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับอ่าขึ้นลงขึ้นลงก็ดีใจนิดนึงแล้วครับว่ามันมีพันขึ้นมาแล้ว ต้องใช้ scope ครับคราวนี้เพราะว่าพันมันเล็กมากนะครับ อ่ะเราใช้ scope วัดตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูที่หน้าจอนะครับจะเห็น เนี่ยดูนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณพันนะครับ เราลองปรับเข้าไป ได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับเนี่ยสัญญาณพันลักษณะนี้นะครับ มาลักษณะนี้ แล้วแต่เขาออกแบบมาอาลองกดออโต้ดูนะครับ เนี่ยลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็มองว่ามันเป็นพันยังไง ก็ดูลักษณะการที่มันเป็นพันมันก็จะมี แบบเดียวกันซ้ำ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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับซ้ำซ้ำมีความถี่ซ้ำๆกันไปเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นพัน ก็ต้องจดจำค่านี้ไว้ว่าวงจรแบบนี้เราซ่อมแบบนี้นะครับ โอเค น่าจะมีพันน่าจะมีอะไรขึ้นแล้วนะครับ ก็ใส่ power MOSFET แล้วก็ใส่ตัวต้านทานเข้าไปใส่ตัว R เข้าไปนะครับหลังจากที่ใส่ power MOSFET สองตัวนี้เข้าไปนะครับ MOSFET ตัวหนึ่งแล้วก็ไดโอดชุดนี้เข้าไปนะครับ แล้วผมก็เลือกใช้ R สิบ โอห์มนะครับสองตัวขนานกัน เพราะว่าดูจาก จากร่องรอยนะครับน่าจะเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์น่าจะประมาณหนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งหลักการผมก็ ก็ในใจก็คิดอยู่แล้วว่าเพราะว่า ตัว R เนี่ยมันน่าจะโอห์มต่ำๆค่าต่ำๆนะครับ เพื่อให้ต่อลงกาวครบวงจรที่ ground ไปก็เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือหน้าที่ของเขาคือถ้าเกิดตัวนี้มันมีช็อตมีอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็จะขาดไปในตัว ก็จะเป็น safety ด้วยนะครับ ก็จะควบคุมกระแสอะไรต่างๆด้วยนะครับ ก็โดยประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาลองกันดูนะครับ หลังจากที่เราใส่ MOSFET ใส่อะไรเข้าไปเรียบร้อยเนี่ย ถ้าได้เนี่ย ถ้าได้ก็คือตรงนี้เป็นขั้ว C นะครับ ขั้วลบ อันนี้ขั้วบวกนะครับ มันจะ step up ขึ้นอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบ โวลต์ ตอนแรกผมพาเพื่อนวัดนี่ ตรงนี้มันจะได้อยู่ที่ สองร้อย สามร้อยยี่สิบ ประมาณนี้ สามร้อยยี่สิบเก้า โวลต์ โดยประมาณนี้นะครับ อ่ะ เปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ ลองดูนะครับ บวกแล้วก็ลบนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็แสดงว่า พี เอฟ ซี ทำงานนะครับ ชุด พี เอฟ ซี ทำงาน เพราะว่า มันก็น่าจะทำ เพราะว่าเรา เราเช็คพันนี่มันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรเสียหายแล้ว ก็มาลุ้น R ตัวนี้เองว่ามันจะทนได้ไหม ใส่ถูกค่าไหมนะครับ เนี่ย สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบ นะครับ เราวัดที่ feedback ครับ feedback ได้เท่าไหร่ อ่า วัดผิดนะครับ อ่า ต้องลงกาวตรงนี้นะครับ ปึ๊บ feedback อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ครับ อ่า โดยประมาณนี้ สองจุดห้า นะครับ ขานี่ล่ะ ขาที่เป็นไฟเลี้ยงเข้านะครับ มันก็ต้องได้เท่ากันนะครับ สามร้อยแปดสิบ กว่านะครับ แล้วขานี่ล่ะ อ่า ที่ส่งสัญญาณมาขาเกตแต่ละข้างนะครับ ก็เท่าเดิมนะครับ อ่า เปลี่ยนไปแล้ว มันจะเป็นคลื่นความถี่แล้วครับ คราวนี้ จาก จากที่ตอนนั้นมันจะมีแค่ เก้า โวลต์นะครับ เนี่ย เก้า โวลต์กับ สิบเอ็ด โวลต์ เนี่ย มันเป็นคลื่น เป็นคลื่นแล้วครับ อย่างนี้ต้องใช้ scope วัดดูครับ เนี่ย ผม ผมก็ไม่เคยได้วัดตรงนี้สักที ตอน ตอนนั้น ก่อนหน้านั้นนะครับ เพื่อนๆน่าจำได้ ตรงนี้ได้อยู่ที่ประมาณ อ่า เก้า โวลต์ เก้า โวลต์กับ สิบเอ็ด โวลต์ เนี่ย อันนี้เป็นความถี่แล้วครับ มาลองวัดสัญญาณพันที่ Half Bridge Converter กันนะครับ ก็เมื่อกี้ผมเอา scope วัดแล้วมันไม่ได้ใช่ไหมครับ พอ พี เอฟ ซี ทำงานเรียบร้อยเนี่ย มันก็มีลักษณะเป็นพันกระตุ้นกระตุ้นขึ้นมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับ อันนี้ที่ขาเกตนะครับ ของตัว high side นะครับ ก็มีขึ้นนิดหน่อยนะครับ เป็นลักษณะเป็นพันแล้วนะครับ ตอนนั้นเราวัดมันยังเป็นไฟนิ่งๆอยู่นะครับ ตัวเกตอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ low side นะครับ ตัวนี้เห็นชัดเจนนะครับ เป็นลักษณะเป็นพันขึ้นมาเลย เขาจะทำงานสลับกันไปสลับกันมานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นลูกคลื่นพัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นพันแล้วนะครับ ถ้าสองตัวนะครับ นี่ผมก็ซ่อมแต่ก็ไม่เคยได้วัดสัญญาณพันแบบนี้สักที ก็โอเคนะครับ น่าจะทำงานได้นะครับ หลังจากที่ใส่ MOSFET คู่นี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เป็นวงจร Half Bridge Converter นะครับ ก็มาวัด output กันครับ คราวนี้ถ้าได้ก็โอเคนะครับ เอาเปิดไฟนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า เปิดแล้วครับ พัดลมมันหมุนติดนิดนึงแล้วก็หยุดไป ไม่แน่ใจว่ามันเป็นระบบของมันหรือว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เห็นมันแวบแวบหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็มันจะมีไฟออกเลยนะครับ สิบเก้า โวลต์ ที่อะแดปเตอร์เขาเขียนไว้นะครับ เป็นกาวแล้วก็ สิบเก้า โวลต์ เอาลองดูนะครับ ปึ๊ด สิบเก้า โวลต์ สิบเก้าจุดสี่เจ็ด นะครับ เขาบอกว่า สิบเก้าจุดห้า โดยประมาณนั้น ก็ไม่ธรรมดานะครับ supply รุ่นนี้ โดยประมาณนี้นะครับ ก็ออกเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบ ประกอบแล้วก็เอาไปทดลองดูจะได้ไม่ได้นะครับ
ก็โอเคครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ ก็ลองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก่อนที่จะไปใช้งานจริง ขั้วบวกสีเหลืองนะครับ ขั้วบวกสีเหลือง ส่วนขั้วลบเราก็ลงที่โค้งนี้เลยให้เรียบร้อยนะครับ จิ้มเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊ด ใช้งานได้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไปใช้งานจริงกัน